สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับ Antonio อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ ฟังกันเพลินๆนะฮะ สำหรับช่องผมก็จะฟังกันเพลินๆ ไม่ค่อยมีกราฟงกราฟิกอะไรให้เท่าไหร่นะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ทำเองขี้เกียจทำ <laughs> ทำเป็นไหม ก็พยายามจะทำให้เป็น แต่ว่า เสียเวลานะฮะ เอาเป็นว่าฟังในสไตล์พอดแคสต์ไปแล้วกัน นะครับ ก็วันนี้นะครับมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องที่ผมก็ไปประสบพบเจอนะ ผมจะพยายามเอาจากประสบการณ์ที่ผมไปเจรจานี่ไปคุยนู่นคุยนี่อะไรมานะครับ มา เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ SME นะครับ <coughs> พอดีเพิ่งไปพบลูกค้ามาหนึ่งรายนะฮะ ลูกค้ารายนี้ก็ มาให้ผมเป็นที่ปรึกษาการเงินให้นะครับ แต่ว่าลูกค้ารายนี้ไม่ได้เป็นหนี้เสียอะไรนะฮะ แต่ว่ารู้สึกเอง รู้สึกไปเองว่าตัวเองเป็นหนี้เสีย <coughs> นะ แบบนี้ก็มีนะ รู้สึกไปเองว่าตัวเองเป็นหนี้เสีย โอ้เฮ้ย คุณจะไม่เป็นหนี้เสียอะไรเลยนะ ยังเป็นปกติอยู่นะ นะครับ อาจจะแค่ขาดสภาพคล่องไปบ้างเป็นบางเวลา ซึ่งเป็นเรื่องปกติของธุรกิจทั่วไป นะครับ ก็ลูกค้ารายนี้ก็เรียกว่าคิดไปเองว่าตัวเองเป็นหนี้เสีย แล้วก็ไม่กล้าที่จะโต กลัวแบบ เขาเรียกว่าทิ้งทุกอย่างเลยแบบ เฮ้ย ไม่เอาแล้วไม่ไปต่อแล้วอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอก เฮ้ย ไม่ใช่ คุณยังไปได้อีกไกล เอาเป็นว่า เอ่อ ให้ทีม Antonio ดูแลนะครับ ก็เราจะดูแลไอ้สิ่งที่คุณคิดว่าคุณติดขัดปัญหา แล้วก็ในอนาคตเนี่ย เอาเป็นว่าจะหาสภาพคล่องมาเสริมให้ เรียกว่าเติบโตไปด้วยกันนะครับ เราก็ยินดีรับใช้นะครับ ก็สำหรับหัวข้อวันนี้นะก็จะใช้คำว่า SME บางรายไม่กล้าที่จะโต ทั้งๆที่โอกาสมาแล้ว นะ บางครั้งการโตเร็วกลับกลายเป็นความกังวลใจนะฮะสำหรับธุรกิจ SME ทั้งหลายนะครับ หรือบางรายเท่านั้นนะครับ บางรายก็ยิ่งโตเร็วยิ่งชอบยิ่งคึกนะ แต่ของผมลูกค้าผมรายนี้ยิ่งโตเร็วแกยิ่งกลัว <laughs> ก็ <coughs> ธุรกิจของลูกค้าผมรายนี้เนี่ยนะ เฉพาะครึ่งปีหลังของปีนี้ แล้วไปถึงต้นปีหน้าเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าก้าวกระโดดแบบ ห้าเท่าสิบเท่าเลยนะ โอ้โห อย่างกับสตาร์ทอัพเลยนะ อ่ะ แต่ว่าเขาเริ่มเกิดความกลัวขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่ายอดขายมัน มัน มันก้าวกระโดดมากเกินไป แต่ว่าเงินทุนไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มกังวลนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวผมจะมาดูเรื่องการหาวงเงินกู้ให้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะสำหรับ ลูกค้าผมรายนี้นะครับ แต่บอกว่า ไม่มาเล่าดีเทลรายละเอียดให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่ามีข้อจำกัดอะไร แต่ต้องบอกว่าลูกค้ากลัวที่จะโตเนี่ยดี แปลว่าอะไร แปลว่าเขาระมัดระวังนะครับ แล้วเขาก็จะประคับประคองธุรกิจนะ เรียกว่าไม่ประมาทนะครับ ไม่ประมาทนะ แต่ผมต้องบอกว่าหลายๆคนที่มีโอกาสเข้ามาแล้ว ผมก็จะบิวลูกค้าผมอะไรเนี้ยนะ บอกว่าเฮ้ย โอกาสของคุณเนี่ยมันมาแล้วนะ นะ คุณต้องพร้อมที่จะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์สินะ คุณจะพร้อมยังไง อ่า นะครับ ต้องบอกว่าการที่ลูกค้ามีแนวคิดแบบนี้นะครับ ผมถือว่าดีนะ เพราะว่าจะเป็นการบริหารงาน บริหารธุรกิจ บริหารการเงิน ด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ผิดกับลูกค้าหลายๆคนของผมนะ ที่มักจะเจอแบบ เฮ้ย กู้ กู้นู่น กู้นี่ โปรแกรมนู้น โปรแกรมนี้ เอา เอากันใหญ่เลย กู้ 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 <laughs> กู้ไปเรื่อย ไม่มีแผนสำรองอะไรเลยนะครับ เรียกว่าไม่ เขาเรียกว่า ไม่เคยดู แดชบอร์ด แดชบอร์ด คือ คือ อ่า เขาเรียกว่าไง หน้า หน้าปัดรถอะ เหมือนหน้าปัดรถอะ ไม่ดูความร้อน ไม่ดูความเร็ว ไม่ดูรอบ ไม่ดูอะไรเลยนะครับ คือกูเหยียบอย่างเดียว เหยียบคันเร่งอย่างเดียวนะครับ คือถ้าเกิดขายของก็ขายไปเรื่อย ขายไปเรื่อย ขายไปเรื่อย ผลิต คือแบบ เฮ้ย มันต้องมีหลังบ้านที่เขาเรียกว่า ระบบหลังบ้านที่มีความระแวดระวังนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ารอบคอบนะฮะ คือถ้าเงินไม่พอกู้ไปเรื่อยๆ กู้ไปเรื่อย แบบนี้ต้องบอกเลยว่า ระยะยาวอันตรายแน่นอนนะครับ แต่สำหรับลูกค้าผมรายนี้นะครับ ก็ผมและทีมงานเนี่ยก็คุยกับลูกค้ารายนี้อยู่หลายชั่วโมงนะครับ ก็เรียกว่าผมกระตุ้น เฮ้ย ของคุณไม่มีอะไร เงินกงเงินกู้คุณก็ยังน้อยมากเลยนะครับ คุณกู้มาได้แบบ เขาเรียกว่าสบายๆเลยนะครับ แล้วก็เน้นย้ำอยู่แค่ เขาเรียกว่าประโยคเดียว mindset เดียวคือ กู้เอาไปทำธุรกิจ ถ้าธุรกิจไม่จำเป็นต้องกู้ ก็ยังไม่ต้องกู้ <laughs> กู้มาสำรองได้ แต่ว่าไอ้เงินสำรองคือเอามาสำรองจริงๆ ไม่ใช่เอาไปทำอย่างอื่นนะครับ อ่า แค่นั้นเอง คืออย่าประมาทนะครับ คุณต้องควบคุมทุกอย่างไว้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารด้านการเงินนะ มีลูกค้าไม่มากนะครับ ที่ ที่เป็นอย่างลูกค้าผมอะไรนี่คือแบบกลัว มีหลายคนก็มีนะ บอกเฮ้ย พี่อู๋ผม โอ ดี ผมมัน มันเป็นตัวแดงมา ผมบอกเฮ้ย โอ ดี คุณเป็นตัวแดงเพราะอะไร ก็ผมสั่งสินค้ามาสต็อก เอาเหมือนเรื่องปกติ <laughs> เขาบอกอุ๊ย ผมกลัวมากเลยอย่างเงี้ย ลูกค้าแบบนี้ก็มีนะ <coughs> นะครับ ต้องบอกว่าลูกค้ารายนี้ของผมเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ ผมจะจัดทีมเข้าไปดูแลให้นะครับ ในแง่ของเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ มีวงเงินสินเชื่อเดิมอยู่แล้วนะครับ ที่ดูแล้วเงื่อนไขเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะ อ่า ส่งทีมงานเข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้นะครับ นะ ต้องว่าธุรกิจ SME เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าต้องเป็นทีมนะครับ ไม่ใช่คนคนเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ประกอบการ SME ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ บอกว่ามักจะรู้สึกว่าอย่างนี้ฮะ ผู้ประกอบการธุรกิจ SME ส่วนใหญ่รู้สึกว่าตัวเองต้องทำทุกอย่างคนเดียวนะ อย่างลูกค้าผมรายนี้ผมบอกว่าเฮ้ยคุณ คุณเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าของลูกค้าผม SME รายนี้ถือว่าคือถ้าเป็น S S ไม่ใช่ S แล้วเป็น M แล้วล่ะ ลูกค้าผมรายนี้เป็น M แล้ว พร้อมที่จะขึ้นเป็นรายใหญ่แล้วนะ คุณต้องมีมือซ้ายมือขวานะครับ อันนี้คือไม่มีมือซ้ายมือขวาเลย คือต้องมี เขาเรียกว่าพนักงานที่มี potential มีศักยภาพในการที่จะมารองรับมา support มาสนับสนุนเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรเนี่ยสำคัญนะครับ นะ เจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายเนี่ยที่ผมเจอเนี่ยส่วนใหญ่มักจะบอกว่า เหมือนทำงานคนเดียวเลย <laughs> ไม่มีคนร่วมคิด ไม่มีคนร่วมให้ความคิดเห็นข้อเสนอแนะหรือตักเตือน นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจของ SME แต่ละคนแต่ละรายเนี่ยนะเขาก็มีธุรกิจที่มีเขาเรียกว่ามีลูกน้องเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายก็มักจะคิดแบบนี้นะเหมือนกูทำงานคนเดียวเลยว่ะนะ นะเขาก็เลยอยากมีที่ปรึกษานะครับ ลูกค้ารายนี้ของผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอยากให้ทีมงานพี่อู๋เนี่ยนะครับเป็นที่ปรึกษาการเงินให้ผมนะครับ เอาประสบการณ์มาช่วยถ่ายทอด เอาประสบการณ์มาตักเตือน เอามาชี้แนะ แนะนำแนวทางนะครับ อะไรประมาณนั้น ผมก็ยินดีรับใช้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไร ก็ได้ตังค์ไง <laughs> เพราะฉะนั้นผมได้ตังค์อะผมก็เอาอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากลูกค้าไปด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่เราชอบนะ สำหรับตัวผมเนี่ย ตั้งแต่ผมสมัยผมเด็กๆตอนอยู่แบงค์แล้วล่ะ ผมชอบเจ้านายให้ทำเคสอะไรยากๆหรืออะไรผมชอบอะ บางคนบอกเฮ้ยไม่เอาเหนื่อย คือผมชอบนะ หยุดเสาร์อาทิตย์ผมยังต้องไปหาลูกค้าเลยบางทีอะนะ คือแบบ เราชอบที่จะเรียนรู้นะครับ เราชอบ เรามีความรู้สึกว่า บางครั้งเวลา เวลาผมเป็นเด็กๆ ผมชอบคิดอย่างนี้ว่า เฮ้ย บริษัทเนี้ย กูได้เข้าไปทำงานนี่ กูถือว่า แม่งได้เงินเรียนวิชานะเว้ย คือเข้าไปเรียนรู้การทำงาน เข้าไปเรียนรู้วิชาติดตัว เข้าไปเรียนรู้มี skill ติดตัว แถมได้เงินใช้อีก เออ ตอนเด็กๆผมคิดแบบนี้จริงๆนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทั้งหลายที่ฟังอยู่เนี่ย เพิ่งเรียนจบมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ทำงานให้เยอะที่สุดเลย ผมบอกเลย อายุ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าๆ จนถึงสัก สามสิบห้า เนี่ย คุณต้องแบบเรียนรู้ให้งานให้เยอะที่สุด คุณจะเปลี่ยนงานบ่อยๆก็ไม่ได้ ไม่ ไม่มีปัญหาสำหรับยุคช่วงนี้นะ ผมบอกเลย เปลี่ยนไปเหอะ ถ้าเกิดคุณอยู่ที่ตรงนั้นแล้วคุณรู้สึกว่ามันหมดความรู้ให้คุณแล้วอ่ะ คุณเปลี่ยนเลย <laughs> เออ แต่ถ้าเกิดพนักงานที่ออฟฟิศผมฟังอยู่ อย่า อย่าทำแบบนี้นะ <laughs> นะครับ อ่ะ นะครับ ต้องบอกว่า ลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็อยากที่จะมีทีมงานคอยเป็นที่ปรึกษานะครับ ผมยินดีรับใช้ เพราะบริษัทผมก็ เอ่อ รับเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงิน และก็กฎหมายอยู่แล้ว นะครับ ต้องบอกว่า ลูกค้ามาจ้างบริษัทผม ลูกค้ามองว่าผมเก่งเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมต้องออกตัวว่าผมไม่ได้เก่งนะ คือผมไม่ได้เก่งกว่าคนทั่วๆไปในสายงานผมหรอก แต่ผม <coughs> เขาเรียกว่าผมไปอยู่ถูกที่ถูกทางไง <laughs> นึกออกไหม ผมอยู่ถูกที่ถูกทางนะครับ ลูกค้าก็เลยมาตรงกลุ่ม เขาเรียกว่ามาโป๊ะเชะกับผมพอดี ผมก็เป็นที่ปรึกษาการเงิน ทำช่อง YouTube ทำอะไรเงี้ย แต่ผมเนี่ยจะบอกว่าผมมีประสบการณ์ด้านการเงินมากกว่าลูกค้าแน่นอน มีประสบการณ์ด้านการแก้หนี้มากกว่าลูกค้าแน่นอน ผมมีประสบการณ์ด้านการวางแผนการเงิน จะกู้เงินแบงก์มากกว่าลูกค้าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรื่องธุรกิจลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเก่งกว่าผมแน่นอน ผมเก่งสู้ลูกค้าไม่ได้หรอก ลูกค้าทุกรายที่มีวงเงินกันเป็นหลักหลายสิบล้านหลายร้อยล้านเนี่ยเขาเก่งทั้งนั้นแหละ ไม่งั้นเขากู้แบบนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาเก่งแต่เขาก็ต้องการมี เขาเรียกว่าคนที่เป็น consult นะ เป็นผู้ เอ่อ เขาเรียกว่าชี้แนะนะฮะ อืม อย่างนั้นลูกค้าผมรายนี้ผมบอกเลยว่า รุ่งแน่นอน รุ่งแน่นอน เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่า เขาทำตัวน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ ผิดกับลูกค้าหลายๆคนนะ บางคนไม่ยอมเสียตังค์อะไรเลยนะ นะ ยิงคำถามมาถามผมในไลน์เนี่ยนะ ผมก็ตอบให้นะ บางคนก็คุยไปคุยมาถามประโยคเยอะแยะไปหมดเลยนะ ผมก็ต้องถามพี่วงเงินเท่าไหร่ แบงก์อะไรบ้าง แล้วก็ตอบมา ปรากฏว่า เฮ้ยพี่วงเงินพี่ระดับร้อยล้านน่ะ พี่ไม่มีทีมงานเลยเหรอเนี่ยนะ แล้วก็คือ คือผมก็ไม่ได้ว่า เอิ่ม ขี้งกอยากได้ค่าที่ปรึกษาเขานะ แต่ด้วยความรู้สึกว่า เฮ้ยวงเงินคุณขนาดเนี้ย แล้วเรา เราไลน์คุยกันเนี่ย เราไม่ได้โทรคุยนะ เพราะถ้าโทรคุยเสียตังค์ให้ผม สองพันห้าร้อย นะ <laughs> ถ้าใครโทรคุยกับผม สองพันห้าร้อย ต้องเสียตังค์ แต่ลูกค้ารายเนี้ยไม่ยอมเสียตังค์ สองพันห้าร้อย ยังไม่ยอมเสียเลย <laughs> หลายๆรายเป็นอย่างนั้นนะครับ โอ้โห วงเงินเป็นร้อย ไลน์คุย บอกโอ้โห แล้วการที่ไลน์คุยกันไป ไลน์คุยกันมาเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าเขาไม่มีความรู้อะไรเลย แต่เขาอาจจะเก่งในธุรกิจเขาไง แต่ธุรกิจด้านความรู้ด้านการเงินกับธนาคารเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราก็แบบนานๆนานๆผมจะเสนอตัวสักที บาง บางรายผมทนไม่ไหวจริง พี่ ทำไมพี่ไม่จ้างผมวะ ผมคิดตังค์พี่แค่เนี้ย คุ้มชิบเป๋งเลย เออ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน อะไรอย่างเงี้ย คือ มันเสียน้อยเสียยาก หลายๆคนนะ เนี่ย ลูกค้าล่าสุดเมื่อสัก สองสาม เดือนที่แล้วมีอยู่รายหนึ่ง คุยกันมาสองปี <laughs> เพิ่งยอมเสียตังค์ให้ นะครับ แล้วมันจะเสียเวลาไง นะ ก็มีลูกค้าหลายคนจะเป็นอย่างนี้ แต่ลูกค้าผมรายนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย คือแกน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ แกก็ บอกว่าอยากให้มีโค้ชมาช่วยเป็นที่ปรึกษาการเงินให้ นะครับ ก็ ต้องบอกว่าลูกค้ารายนี้ของผมเขาก็กว่าจะมาจ้างบริษัทผมได้เนี่ย แกก็ เอ่อ เขาเรียกว่า ไป ไปลองของ <laughs> กับหลายโค้ชมาแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น โค้ชการเงินชื่อดังนะฮะ หรือว่าโค้ชอะไร แกพูดชื่อมา สี่ห้า คนน่ะ รู้จักอยู่ไม่กี่คน นะครับ ตอนนั้นผมไม่ค่อยรู้จัก อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยจะฟังช่องอื่นนะฮะ เท่าไหร่ เรียกจะ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ฟังช่องอื่นเลยนะครับ เพราะว่า ไม่อยากไปฟัง ไปฟัง เฮ้ย เดี๋ยวเกิด เฮ้ย เขาดีนี่หว่า แบบนี้ เฮ้ย เราทำบ้าง อะไรเงี้ย คือจะ จะใช้ความรู้สึกของตัวเองในการทำคลิปอะนะ จะคลิป แนวทางเดิม แนวทางเฉยๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมจะรู้สึกว่าแนวทางที่ผมทำมันเป็นแนวทางผม แต่ถ้าเกิดผมทำไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกมันไม่ มันไม่ work ผมจะรู้สึกเองว่ามันไม่ work ผมต้องเปลี่ยนแปลงนะ แต่ถ้าเกิดจะไปฟังช่องอื่นๆ ผมไม่ ไม่ฟังเลยนะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็ ก็ไปโทรหาหลายๆคนที่เป็นโค้ชนะ ก็บอกว่า บางคนก็ดูเหมือนจะเก่ง แต่ก็พื้นฐานอนุบาลมากพี่ อนุบาลจริงๆ นะ เด็กอนุบาลจริงๆนะ ก็ไม่โอเค แล้วก็คุยอีกหลายๆคน สุดท้ายบอกว่า เฮ้ย ของพี่เนี่ยแม่ง ใช่ แต่ว่าตอนแรกก็มองว่าพี่แม่งเป็น สิบแปดมงกุฎเปล่าวะ <laughs> ทำไมมองผมเป็นอย่างนั้น <laughs> ไม่เข้าใจนะ เป็นแก๊ง สิบแปด มงกุฎ เอ้ย ผมไม่มีใช่แก๊ง สิบแปด มงกุฎ ผมบริษัทผมมีตัวตน ชื่อบริษัท Antonio Attorney ลองไป search Google ดู ลองไป search กรมพัฒนาธุรกิจดูนะฮะ แต่ว่า อ่า ปีที่แล้วทำงบขาดทุนไปเยอะนะ <laughs> เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่า เอาเป็นว่าเออนะผมทำงบตามกลยุทธ์ของผมอะเออนะแต่ว่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยวสรรพากรได้ยินนะครับก็ลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ย เอาอยากให้พี่มาเป็นที่ปรึกษาการเงินให้ก็ยินดีนะครับส่วนลูกค้าก็เลือกใช้บริการของผมนะครับ <coughs> ต้องบอกว่า ก็คุยกับลูกค้ามา จน จนเป็น สองสาม ชั่วโมงนะจนสุดท้ายผมก็บอกแกว่าตบโต๊ะเลยเฮ้ย พี่จะทำให้น้องมีเงินกู้สักห้าร้อยล้านภายในสิบปีเว้ย <laughs> เขาบอกว่าเฮ้ยพี่เยอะไปเปล่า นะผมกลัวคิดว่าเขาจะพูดว่าช้าไปเปล่าสิบปีห้าร้อยล้าน ค่อยๆเริ่มนะผมบอกว่า วงเงินคุณน่ะมันต้องมันต้องเติบโตไปพร้อมกับยอดขายของคุณ แต่มันจะไม่เติบโตไปก่อนยอดขายคุณหรอก แต่เงินกู้วงเงินกู้ที่คอย support ยอดขายคุณเนี่ยมันจะต้องเติบโตให้ทันไม่งั้นบริษัทคุณจะสะดุด สุดท้ายพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ที่ผมรู้สึกว่าต้องดูว่ายอดขายคุณจะไปได้อีกไหมถ้ายอดขายคุณไปอีกไม่ได้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องหยุดกู้นะแต่หลายๆคนธุรกิจ SME หลายๆคนที่พลาดคือ ยอดขายพุ่งกู้เติม ยอดขายพุ่งกู้เติมยอดขายพุ่งกู้เติมยอดขายไม่พุ่งแต่เสือกกู้เข้าอีกยอดขายก็ไม่พุ่งกู้อีกเอางี้เรียบร้อย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายขึ้นกู้ตามยอดขายขึ้นกู้ตาม ได้ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดยอดขายหยุดโตแล้วเราต้องเฮ้ยพอหยุดกู้ หยุดกู้หยุดกู้ รีไฟแนนซ์ไหมหาเงินขายแบงก์อื่นที่ดีกว่า อ่านะครับ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า <coughs> ลูกค้ารายนี้นะครับอายุไม่เยอะเลยนะน้องเขาอายุแค่สามสิบกว่านี่ถือว่าเก่งมากนะครับแต่ก็เป็นอีกนี้อีกหนึ่งรายนะฮะที่ผมเอามา เล่าให้ฟังว่าบางคนเนี่ยนะครับพร้อมที่จะโตแต่ยังไม่ไม่กล้านะกล้ากล้ากลัว ผมบอกสำหรับลูกค้าที่ผมบอกลุยเลยลุยเลยธุรกิจคุณแม่งดี นะแล้วก็ทุกอย่างแม่งพร้อมอ่ะนะลุยไปเลย ผมพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาการเงินให้คุณเพราะว่าผมได้ตังค์แล้วผมก็มันด้วยไงในการทำงานแล้วมันมันไงนึกภาพไหมแม่งทำให้ลูกค้าแล้วลูกค้าแม่งกู้ได้แม่งยิ่งมัน แต่หลายคนอยากจะถามว่าเฮ้ยคุณบริษัท Antonio เป็นที่ปรึกษาการเงินให้ลูกค้าแล้วคิด ค่าใช้จ่ายลูกค้าไง ผมต้องบอกเลยนะผมไม่มีค่า success fee นะ บริษัทผมไม่มีค่า success fee success fee คืออะไรสมมติผมกู้ให้คุณได้ร้อยล้านผมคิดคุณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมตินะร้อยล้านผมได้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็สามล้านแล้วผมไม่เอา คุณกู้ได้ร้อยล้านคุณก็เอาไปผมไม่ซีเรียสนะผมขอแค่ค่า consult ผมมันเป็นรายเดือนเท่านั้นเอง นะครับ หลายคนลูกค้าผมหลายคนอ้าวแล้วถ้าเกิด กู consult ให้คุณ consult ผมมาหกเดือนแล้วคุณกู้ไม่ได้ไอ้ผมกู้คุณไม่ผมก็เสียค่า consult ฟรี มันไม่ได้เสียฟรีหรอกครับการ consult ผมมันเป็นการวางระบบให้คุณ คุณมีฝ่ายการเงินไหมมีฝ่ายบัญชีไหมมาคุยกับทีมงานผม เราจะวางแผนระยะยาวเราจะดูงบการเงินคุณจะปิดงบการเงินยังไงคือเอาง่ายๆคือเหมือนโค้ชสอนคุณแล้วคุณติดตัวผมมาเปรียบเสมือนสอนให้คุณตกปลาแล้วคุณหลังจากนั้นคุณจะตกปลาเป็นละ คุณต้องรู้ว่าปลาชนิดนี้ชอบกินเหยื่อแบบไหน คุณจะต้องเตรียมเหยื่อแบบไหน สภาพอากาศแบบไหน ปลาไหนถึงจะกิน สภาพอากาศแบบนี้ปลาไม่กิน คุณก็ไม่ต้องออกไปตกปลาเสียเวลา นะ ผมจะสอนทุกอย่างให้คุณรู้นะครับ หลังจากนั้นคุณไปต่อยอดกันเองได้ หลังจากนั้นคุณจ้างผมแค่ปีนึง เฮ้ย ไม่จ้างแล้ว <laughs> ก็ได้นะ ถ้าไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสอนให้คนตกปลา ไม่ใช่สอนให้เราเอาปลาให้เขากิน ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย SME รายไหนนะที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะฮะ <laughs> โฆษณาอีกแล้วนะครับ จริงๆแล้วจริงๆคลิปนี้เป็นการโฆษณาแหละ <laughs> นะ แอบแฝงสาระเล็กน้อย เออ นะ วันนี้เขาเรียกว่า ผมก็พูดตรงไปตรงมานะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับธุรกิจ SME ทั้งหลายที่สนใจที่จะให้ Antonio ดูแลก็เรียนเชิญนะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ